ดมหน่อย
พิเศษสำหรับ 23 Mania เท่านั้น สปอนเซอร์ใจดีค่ะ Hoop Station เนี่ยมีส่วนลดมาฝากสำหรับการสั่งซื้อ Air Jordan 11 Pure Violet เท่านั้นนะคะ เพียงแค่เพื่อนๆค่ะ ใส่โค้ด May23 นะคะ เพื่อนๆจะได้รับส่วนลดทันที 10%ค่ะ รีบๆหน่อยนะคะ เพราะว่าโค้ดส่วนลดเนี่ยมีอายุเพียงแค่ 7 วันเท่านั้นค่ะ หลังจากที่คลิปนี้on air แล้วค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง 23 Mania วันนี้เราทั้งสองคนแอมมิตูแอมมิเอก็มาอยู่กับทุกคนเช่นเคยค่ะ ตอนนี้นะคะก็ใกล้จะเข้าสู่นัดชิงสายเข้าไปทุกทีแล้วค่ะ ไม่รู้หัวใจของเพื่อนๆเนี่ยยังทำงานดียังเต้นกันดีอยู่หรือเปล่า เพราะว่าแต่ละคู่เนี่ยโอ้โหความมันเนี่ยทะลุร้อยจริงๆนะคะ
จริงครับ
ขอบคุณทุกคนมากนะคะ ที่กดไลค์ค่ะ แล้วก็ติดตามชมพวกเราในทุกๆวันเลยค่ะ ก่อนที่จะเข้าสู่คอนเทนต์ในวันนี้นะคะ ขอเวลานิดนึงค่ะ อย่าลืมกดไลค์นะคะ และถ้าใครที่ยังไม่ได้กดติดตามค่ะอย่าลืมกด subscribe ด้วยค่ะ
ขอเริ่มกันที่ความสำเร็จของ Nikola Jokic กันสักหน่อยนะครับ ทุกคนทราบกันดีนะครับ เมื่อ 3-4 วันที่ผ่านมาเนี่ยบรรดาสื่อวงในเนี่ยเขาก็บอกนะครับว่า Nikola Jokic ได้รับรางวัล MVP เป็นฤดูกาลที่ 2 ติดต่อกัน หลังจากนั้นไม่นานครับทาง NBA ก็ประกาศอย่างเป็นทางการนะครับว่าในฤดูกาลนี้ Nikola Jokic คือผู้เล่นทรงคุณค่ายอดเยี่ยมแห่งปี ด้วยคะแนนรวมทั้งหมดนะครับ 875 คะแนนสูงที่สุดแล้วล่ะครับ อันดับ 2 แน่นอนครับคือโจเอล เอมบีด706 คะแนนถือว่าห่างค่อนข้างเยอะนะครับ อันดับ 3 คือยานิส อันเทโตคุมโปอันดับ 4 คือเดวินบุ๊กเกอร์และอันดับ 5 ก็คือลูกาดอนชิกครับตัวของ Nikola Jokic นะครับถือว่าเป็นคนที่ 13 ในประวัติศาสตร์ของ NBA นะครับที่สามารถคว้ารางวัลผู้เล่นทรงคุณค่าหรือว่า MVP เนี่ย2ฤดูกาลติดต่อกัน อีก 12 คนก่อนหน้านี้มีใครกันบ้างหลายต่อหลายคนสงสัยและก็ถามเข้ามานะครับเราไปนับพร้อมๆกันเลยนะครับคนแรกคือวิลแชมเบอร์เลนนะครับคนที่ 2 คือคารีมอับดุลชบาคนที่ 3 คือบิลรัสเซลคนที่ 4 คือโมเสสมาโลนคนที่ 5 คือแลร์รี่เบิร์ดคนที่ 6 คือแมจิกจอห์นสันคนที่ 7 คือไมเคิลจอร์แดนคนที่ 8 คือสตีฟเนชคนที่ 9 คือทิมดันแคนคนที่ 10 คือ lebron เจมส์คนที่ 11 คือสเตฟเฟนเคอรีคนที่ 12 คือยานิสอันเทโตคุมโปและคนที่ 13 ก็คือ Nikola Jokic เนี่ยแหละครับการคว้ารางวัลผู้เล่นทรงคุณค่ายอดเยี่ยมหรือว่า MVP 2 ฤดูกาลติดเนี่ยไม่ได้เกิดขึ้นง่ายๆนะครับมีเพียงแค่ 13 คนเท่านั้นเองแต่การคว้ารางวัล MVP 3 ปีติดต่อกันเนี่ยน้อยมากๆนะครับมีแค่ 3 คนเท่านั้นนะครับนั่นคือวิลแชมเบอร์เลนบิลรัสเซลและก็แลร์รี่เบิร์ดเท่านั้นครับตัวของ Nikola Jokic นะครับถือว่าเป็นชาวต่างชาติคนที่ 3 เท่านั้นนะครับในประวัติศาสตร์ของ NBA ที่สามารถคว้ารางวัล MVP ได้ถึง 2 ฤดูกาลติดต่อกันแบบนี้ครับคนแรกคือสตีฟเนชนะครับชาวแคนาดาคนที่ 2 คือยานิสอันเทโตคุมโปครับเป็นกรีซและคนที่ 3 ก็คือ Nikola Jokic นะครับเป็นเซอร์เบียและด้วยการคว้ารางวัลครั้งนี้นะครับของ Nikola Jokic เนี่ยก็เลยทำให้เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของ NBA ที่ชาวต่างชาตินะครับสามารถคว้า MVP ได้ถึง 4 ฤดูกาลติดต่อกันเลยนะครับเพราะว่า 2 ฤดูกาลก่อนที่ผ่านมานี้เนี่ยนั่นก็คือยานิส อันเทโทคุมโปและ 2 ฤดูกาลสุดท้ายเนี่ยก็มาเป็น nikola jokic นี่แหละครับแต่ต่อให้สมมุตินะครับว่าในฤดูกาลนี้เนี่ยตัวของ nikola jokic ไม่สามารถที่จะคว้าได้อันดับ 2 อันดับ 3 ก็ยังคงเป็นชาวต่างชาติอยู่ดีนะครับไม่ว่าจะเป็นอย่างโจเอล เอมบิดหรือว่าจะเป็นยานิสอีกทีหนึ่งก็ตามนี่คือสิ่งที่แสดงให้เห็นจริงๆนะครับว่าทั้งโลกเนี่ยก็มีการพัฒนาการเล่นบาสเกตบอลนะครับต่อเนื่องมากๆเลยตอนนี้เนี่ยขึ้นมาต่อสู้เล่นอยู่ใน NBA แบบสบายๆกันเลยนะครับและตัวของ nikola jokic เนี่ยยังคงถือว่าเป็นคนแรกและก็คนเดียวในประวัติศาสตร์ณเวลานี้นะครับที่มีฤดูกาลอย่างสุดยอดเลยการทำระดับอย่างน้อย 2,000 แต้ม 1,000 rebound กับ 500 แอสซิสต์ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนครับเป็น nikola jokic ในฤดูกาลนี้เนี่ยนะครับสิ่งที่ประทับใจล่าสุดนะครับเมื่อวานนี้เนี่ยเราเห็นปลิวว่อนบนโลกออนไลน์นะครับนั่นคือจังหวะที่ nikola jokic นะครับเขาขี่รถม้าแบบ2ล้อนะครับกลับเข้ามาอยู่ในคอกม้าของตัวเองที่ประเทศเซอร์เบียทันใดนั้นเองครับก็เห็นคนเต็มไปหมดเลยครับญาติพี่น้องเพื่อนฝูงคนใกล้ชิดต่างๆและที่สำคัญอย่างยิ่งที่ตัวของเขาเนี่ยประทับใจมากๆนะครับนั่นคือหัวหน้าโค้ชของตัวเขาอย่างไมเคิลมาโลนเนี่ยครับมาสวมกอดกันแน่นเลยนะครับตัวของ nikola jokic น้ำตานองเลยนะครับเขาประทับใจมากๆเลยเท่านั้นยังไม่พอนะครับยังมีประธานของทีมนะครับอย่างทิมคอนเนลลี่นี่ก็มาร่วมแสดงความยินดีมาสวมกอดกันด้วยตัวของ nikola jokic นะครับเตรียมตัวได้เลยครับเขาจะกลายเป็นนักกีฬาที่มาจาก draft รอบ2นะครับคนแรกที่สามารถคว้าสัญญาระดับ Supermax Contract นะครับ5ปี 254 ล้านเหรียญครับนี่คือมากที่สุดในประวัติศาสตร์ของ NBA ณเวลานี้นะครับเชื่อเหลือเกินว่าทางเดนเวอร์นักเก็ตเนี่ยไม่ต้องมีรีรอไม่ต้องคิดอะไรมากเลยครับคำตอบทุกอย่างในการเล่นของตัว nikola jokic เนี่ยเราเห็นกันชัดเจนมากๆแล้วนะครับเมื่อวานเป็นบรรยากาศที่สุดยอดมากๆเกินคำอธิบาย nikola jokic มีฤดูกาลที่ยอดเยี่ยมขอแสดงความยินดีกับตัวเขาอีกครั้งหนึ่งครับ
เราไปต่อกันที่ข่าวข่าวของ LA Lakers ค่ะในการสรรหาหัวหน้าโค้ชคนใหม่ของพวกเขากันซะหน่อย ล่าสุดเนี่ยเขาได้มีการเตรียมทำเรื่องขออนุญาตสัมภาษณ์เคนนี่แอตคินสันผู้ช่วยโค้ชของทาง Golden State Warriors ก่อนที่หน้านี้นะคะผู้ช่วยโค้ชของทาง Golden State Warriors อีกคนเนี่ยอย่างไมค์บราวน์ได้ตกลงสัญญาค่ะในการทำหน้าที่หัวหน้าโค้ชสำหรับ Sacramento Kings ในฤดูกาลที่จะถึงนี้เคนนี่แอตคินสันนี่นะคะก่อนหน้านี้ค่ะเขาคืออดีตหัวหน้าโค้ชของทาง Brooklyn Nets อยู่กับ Brooklyn Nets มาทั้งหมด 3 ฤดูกาลคือเขาสร้างวัฒนธรรมองค์กรที่ดีให้กับ Brooklyn Nets นะคะจนกระทั่ง KD แล้วก็ kyrie เนี่ยอยากจะเข้ามาร่วมด้วย พา Brooklyn Nets เข้าสู่ Playoff ค่ะ ก่อนที่ Brooklyn Nets จะตัดสินใจเดินหน้าต่อด้วยการใช้ Steve Nash เป็นหัวหน้าโค้ชเคนนี่แอตคินสันนอกจากจะเตรียมเข้าทำการสัมภาษณ์กับทาง LA Lakers ก่อนหน้านี้ค่ะ เขาก็ได้ทำการสัมภาษณ์กับทาง Charlotte Hornets นะคะ มาถึงตรงนี้แล้วค่ะตัวว่าน่าสนใจมากๆสำหรับทีม LA Lakers นะคะว่าในที่สุดแล้วเนี่ยเขาจะตัดสินใจเลือกใครมาเป็นหัวหน้าโค้ชค่ะ ตอนนี้นะคะ เท่าที่มีการสัมภาษณ์เนี่ยค่ะก็มีอย่างมาร์คแจ็กสันค่ะอดีตหัวหน้าโค้ชของทาง Golden State Warriors เทอร์รี่สตอตค่ะอดีตหัวหน้าโค้ชของทาง Portland Trail Blazers ดาวินแฮมผู้ช่วยโค้ชของทาง Milwaukee Bucks เอเดรียนกริฟฟินค่ะผู้ช่วยโค้ชของทาง Toronto Raptors นะคะแล้วก็มาเป็นเคนนี่แอตคินสันเนี่ยนะคะรอติดตามชมกันค่ะน่าสนใจเหลือเกิน
พอพูดถึง Brooklyn Nets ครับล่าสุด Sean Marks GM ของทีมเนี่ยได้ออกมาพูดถึงทิศทางและก็อนาคตของ Brooklyn Nets ในฤดูกาลหน้าเนี่ยนะครับในช่วงหนึ่งเนี่ยเขาบอกเลยนะครับว่าทีมต้องการผู้เล่นที่ต้องการที่จะอยู่กับทีมจริงๆไม่เอาตัวเองเป็นที่ตั้งและก็ต้องเป็นคนที่อยากจะมีส่วนสำคัญกับอะไรที่ยิ่งใหญ่เหลือเกินนะครับมากกว่าเรื่องของตัวเองแน่นอนทุกคนทราบกันดีว่า Brooklyn Nets เนี่ยเขาตั้งเป้าที่อะไรนั่นคือแชมป์ NBA เท่านั้นนะครับนี่คือสิ่งที่ Brooklyn Nets เนี่ยเขาต้องการดังนั้นทางทีมเนี่ยต้องการการมีส่วนร่วมจากทุกคนในทีมเลยนะครับในฤดูกาลที่ผ่านมาเนี่ยเราเห็นอาการบาดเจ็บของนักกีฬาเราเห็นปัญหาเรื่องการฉีดวัคซีนของ kyrie เออร์วิงเราเห็นการบาดเจ็บของหลายต่อหลายคนในทีมเลยนะครับตลอดทั้งฤดูกาลเลยสิ่งเหล่านั้นจะต้องไม่เกิดขึ้นอีกในฤดูกาลหน้าที่จะถึงนี้ดังนั้นครับตัวของ Sean Marks เองเนี่ยในครั้งนี้เขาก็ออกมาบอกนะครับว่าสิ่งที่เขาพูดเนี่ยเขาไม่ได้หมายถึง kyrie เออร์วิงเพียงแต่คนเดียวยังรวมไปถึงคนอื่นๆในทีมด้วยทุกคนเลยนะครับและเมื่อถูกสื่อถามเกี่ยวกับอนาคตของ kyrie เออร์วิงว่าจะเอายังไงสัญญาของ kyrie เออร์วิงจะเป็นแบบไหนจุดนี้เนี่ยตัวของ Sean Marks เขาก็ได้ออกมาบอกนะครับว่าเขายังไม่ได้มีการพูดคุยกับตัวของ kyrie เออร์วิงแต่ในอนาคตครับอีกไม่กี่อาทิตย์ข้างหน้าเนี่ยเดี๋ยวจะต้องมีการพูดคุยกันเชื่อเหลือเกินนะครับว่าในการพูดคุยครั้งนี้เนี่ยตัวของ Sean Marks เขาจะต้องจับสัญญาณให้จงได้ครับว่าตัวของ kyrie เออร์วิงเนี่ยเขาจะทุ่มเทให้กับทีมขนาดไหนจะแน่วแน่มุ่งมั่นต้องการพาทีมคว้าชัยชนะร่วมกับเควินดูแรนต์หรือเปล่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยน่าจะเป็นสิ่งที่พูดคุยกันแต่เพื่อนๆอย่าลืมนะครับว่าตัวของ kyrie เออร์วิงเนี่ยเขามี player option 36.5 ล้านเหรียญเจ้าตัวสามารถเลือกรับสัญญาที่ว่าก็ได้หรือจะเลือกเป็น free agent แล้วก็เจรจาต่อสัญญากับทีมออกไปนะครับ5ปียาวๆเลยนะครับ246 ล้านเหรียญนี่คือสิ่งที่ทางทีมและก็ตัวของ kyrie เออร์วิงเนี่ยสามารถเจรจากันได้เชื่อเหลือเกินนะครับว่าถ้าเกิดการพูดคุยเนี่ยเป็นไปได้ด้วยดีมีสัญญาณที่ดีเหลือเกินว่าตัวของ kyrie เออร์วิงเนี่ยเขาจะทุ่มเทเขาจะตั้งใจเขาจะไม่พลาดการลงสนามเขาจะไม่สร้างดราม่าอะไรแล้วแต่เนี่ยทางทีมเนี่ยก็พร้อมที่จะเซ็นสัญญาระยะยาวเลยครับให้ตัวของเขาเนี่ยอยู่คู่กับเควินดูแรนต์ต่อไปยาวๆแน่นอนครับแต่ถ้าเกิดการพูดคุยดูแล้วไม่ลงตัวเนี่ยครับตัวของ kyrie เออร์วิงเนี่ยไม่มีการส่งสัญญาณใดๆทั้งสิ้นอาจจะมีดราม่าอะไรอีกในอนาคตเราก็ยังไม่รู้ถ้าเกิดเป็นแบบนั้นเนี่ยดีไม่ดีฝ่ายบริหารในครั้งนี้เนี่ยเราอาจจะเห็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ก็เป็นไปได้นะครับส่วนตัวแอดมินยังเคยคิดเลยนะครับว่าถ้าเกิดสมมุตินะครับว่าฝ่ายบริหารเนี่ยเขาไม่ได้กังวลว่ามันจะไปกระทบจิตใจอะไรใดๆทั้งสิ้นของเควินดูแรนต์เนี่ยดีไม่ดีอาจจะเกิดการเทรด kyrie เออร์วิงตั้งแต่ในฤดูกาลที่ผ่านมาก็เป็นไปได้แล้วนะครับดังนั้นในจุดนี้เนี่ยเราต้องมาติดตามชมข่าวกันต่อนะครับถือว่าเป็นการบ้านที่เยอะมากๆครับของ Brooklyn Nets ในช่วงปิดฤดูกาลนี้ในส่วนของเซธเคอรีนะครับทางทีมก็ออกมาประกาศเช่นเดียวกันนะครับว่าตัวของเขาเนี่ยมีการผ่าตัด2กล้องรักษาอาการบาดเจ็บที่ข้อเท้าซ้ายเป็นที่เรียบร้อยแล้วการผ่าตัดทุกอย่างเป็นไปได้ด้วยดีตัวของเซธเคอรีเองเนี่ยเขามีอาการบาดเจ็บมาตั้งแต่ในช่วงท้ายฤดูกาลแล้วนะครับถ้าเกิดทุกคนจำกันได้เล่นๆไปก็ต้องเบรกเกมนึงเบรก2เกมแล้วก็กลับมาอะไรแบบนี้ตลอดเลยครับรวมไปถึงในช่วงการแข่งขันเพลย์ออฟด้วยซ้ำไปแต่แฟนๆบาสทุกคนก็เห็นกันดีนะครับว่าเซธเคอรีเนี่ยเขาสู้เพื่อทีมขนาดไหนเขาตั้งใจเล่นขนาดไหน เชื่อเหลือเกินนะครับว่าในฤดูกาลหน้าเนี่ยทางทีม Brooklyn Nets เนี่ยจะต้องน่ากลัววงนอกมากๆเลย เพราะว่าตัวของเซธเคอรีเองเนี่ยการผ่าตัดครั้งนี้เนี่ยเขากลับมาก่อนการเปิด training camp ในฤดูกาลหน้าแน่นอนแล้วนะครับและยังได้ตัวจอมแมนอีกหนึ่งคนครับอย่างโจแฮร์ริสเนี่ยกลับลงสนามทำการแข่งขันแน่นอน และพวกเขายังมีแพตตี้มิลส์อีกนะครับเนี่ยแหละครับสิ่งเหล่านี้เนี่ยน่าจะทำให้การเล่นต่างๆของ Brooklyn Nets เข้าที่แล้วก็ลงตัวมากขึ้นเยอะเลย ขอแค่อย่างเดียวครับเควินดูแรนต์ไม่บาดเจ็บ kyrie เออร์วิงไม่มีดราม่าใดๆทั้งสิ้นทั้งสองคนร่วมเล่นกันตั้งแต่ในเปิดฤดูกาลเลยนะครับยาวๆจนจบฤดูกาลไม่มีทางที่พวกเขาเนี่ยจะต้องดิ้นรนเข้าสู่เพลย์ออฟในการแข่งขันเพลย์อินแบบนี้แน่นอนครับ
เราไปต่อที่ Portland Trail Blazers กันค่ะ ล่าสุดทางทีมได้ตกลงสัญญา 4 ปีกับโจโครนินนะคะขึ้นมาทำหน้าที่ GM อย่างเต็มตัว ก่อนหน้านี้ค่ะเขาได้ทำหน้าที่ GM ชั่วคราวแทน GM คนเก่าอย่างนิวโอเชที่โดนไล่ออกไปตั้งแต่เดือนธันวาคมที่ผ่านมาค่ะ พยายามพาทีมค่ะที่เจอกับปัญหามากมายเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอาการบาดเจ็บของผู้เล่นตัวหลักค่ะอย่างเจมี่ลีลาร์ดแล้วก็คนอื่นๆในทีมอีกนะคะ และผลงานของทีมเนี่ยก็ไม่ดีเลยนะคะทำให้ต้องเข้าสู่กระบวนการสร้างทีมแบบย่อมอีกครั้งหนึ่งแต่เขาก็ยืนหยัดนะคะ ว่าจะยังคงสร้างทีมรอบๆตัวเจมี่ลีลาร์ดต่อไปค่ะเรามารอติดตามชมกันนะคะ ว่าเขาจะสามารถพา Portland Trail Blazers จะกลับมาได้ไหม และก็จะดีแค่ไหนค่ะ และสุดท้ายค่ะ ต้องขอแสดงความเสียใจกับการจากไปของตำนาน NBA อย่างบ๊อบเลเนียนะคะ ที่จากไปในอายุ 73 ปี เขาเล่นในลีกทั้งหมด 14 ฤดูกาลค่ะ อยู่กับทั้ง Detroit Pistons แล้วก็ Milwaukee Bucks เขาคืออดีต draft อันดับหนึ่งของ Detroit Pistons ค่ะ ในปี 1970 อดีต All-Star ทั้งหมด 8 สมัยนะคะ แล้วก็ได้รับการ retire เบอร์เสื้อเบอร์ 16 ค่ะ กับทั้งทาง Detroit Pistons แล้วก็ Milwaukee Bucks ด้วย พร้อมกับเข้าสู่ Hall of Fame คลาสปี 1992 ก็เป็นตำนาน NBA อีกคนหนึ่งที่จากไปนะคะ และนี่ก็คือข่าวคราวความเคลื่อนไหวในขณะนี้ค่ะ ไม่อยากพลาดข่าวสาร NBA นะคะ อย่าลืมเลยค่ะ subscribe นะคะที่โลโก้ 23 Mania ตรงกลางนี่เลยค่ะ เพราะ NBA คือ DNA ของพวกเรา 23 Mania วันนี้พวกเราทั้งสองคนขอบคุณทุกคนมากนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ